การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม คนไทยมักป่วยด้วยโรคข้อเข่าเสื่อมบริเวณข้อเข่ามากที่สุด และพบบ่อยในผู้หญิงสูงอายุถึง50%โรคข้อเข่าเสื่อมก่อให้เกิดทุพพลภาพ ทรมาน และมีชีวิตอยู่อย่างไร้สมรรถภาพ ในการประกอบอาชีพหรือการใช้ชีวิตประจำวัน เนื่องจากโครงสร้างต่างๆในข้อไม่ฟิตเหมือนเก่า จึงทำให้เกิดเสียงดังเวลาเดิน และขยับข้อจะลุกนั่งกระดูกสองข้างจะบดกันจึงปวดมาก ทำให้เดินไม่ได้ กลายเป็นพิการไปไหนมาไหนต้องนั่งรถเข็นในที่สุด การบำบัดโรคข้อเสื่อมเข่าด้วยการออกกำลังกาย หรือการทำกายบริหารบำบัด เป็นวิธีการรักษาแบบหนึ่ง ซึ่งมีงานวิจัยสนับสนุนมากมาย ว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อรอบข้อ เพิ่มการเคลื่อนไหวและป้องกันการติดของข้อ และบรรเทาอาการปวดชะลอการดำเนินโรค ป้องกันภาวะแทรกซ้อน ช่วยให้คุณภาพชีวิตและฟื้นฟูสุขภาพจิตใจได้ดีขึ้น คุณสมบัติความพร้อมของผู้ออกกำลังกาย 1. มีอาการข้อเข่าเสื่อมที่พอทนได้ แต่ไม่เจ็บปวดรุนแรงในข้อเข่าหรือกล้ามเนื้อรอบๆข้อ 2. ไม่มีอาการผิดปกติของข้อต่อที่รับน้ำหนัก เช่น ข้อเท้า ข้อเข่าในท่ากายบริหารด้วยการยืน 3. ไม่มีอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย คลื่นไส้ แน่นหน้าอก หายใจไม่ทัน วิธีการออกกำลังกาย มีขั้นตอนการออกกำลังกาย 3 ขั้นตอนดังนี้ ระยะอบอุ่นร่างกาย ก่อนออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายประมาณ 5-10 นาที ระยะออกกำลังกาย ผู้เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมควรได้รับการสร้างเสริมให้ออกกำลังกาย 2 แบบ คือ การบริหารกล้ามเนื้อหน้าขาให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดแรงกระแทกต่อข้อเข่า และการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนแรงกระแทกต่ำ เช่นการเดิน การปั่นจักรยาน การออกกำลังกายในน้ำ เพื่อป้องกันแรงที่กระทำต่อข้อเข่ามากเกินไป ประเภทของกิจกรรมออกกำลังกายที่เหมาะสม การเดิน เป็นการออกกำลังกายแบบเรื่อยๆ มีแรงกระแทกข้อเข่าต่ำ ทำให้อาการกำเริบน้อยกว่ากิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวติดต่อกันนานๆ ไม่มีจังหวะให้หยุดพัก เช่น การเล่นกีฬา ฟุตบอล บาสเกตบอล การว่ายน้ำเป็นกิจกรรมออกกำลังกายระยะเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่มีข้อเข่าเสื่อม เพราะจะใช้แรงไม่มากและไม่เป็นอันตรายต่อข้อ การปั่นจักรยานเพื่อลดแรงกระแทกต่อเข่า เหมาะสมกับโรคข้อเข่าเสื่อม ในกรณีที่ไม่สามารถจัดสรรเวลาออกกำลังกายในสถานที่ออกกำลังกายได้ อาจเลือกการออกกำลังกายแบบบริหารร่างกาย เช่น ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ด้วยท่าแบบอบอุ่นและคลายอุ่นร่างกาย ระยะคลายอุ่น หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกายด้วยท่าการบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกาย นาน 5-10 นาที คำเตือนและข้อควรระวังขณะออกกำลังกาย ให้หยุดออกกำลังกายและปรึกษาแพทย์ทันทีถ้ามีอาการเหล่านี้ 1. กรณีที่บริหารร่างกายแล้วเกิดความเจ็บปวดในข้อเข่า หรือกล้ามเนื้อรอบๆข้อรุนแรง 2. มีอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย คลื่นไส้แน่นหน้าอก หรือหายใจไม่ทัน ประโยชน์ของการออกกำลังกาย การฟื้นฟูสภาพจะช่วยให้ข้อเข่าดีขึ้นหรือปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี และฟื้นฟูสภาพจิตใจ โดยช่วยให้ 1. ข้อเข่าไม่ติด 2. กล้ามเนื้อรอบข้อเข่ามีกำลังในการใช้งาน 3. สามารถยืนเดินได้อย่างมั่นคงไม่หกล้ม 4. ทำกิจกรรมสันทนาการได้ตามความเหมาะสม เช่น กีฬา การออกกำลังกาย 5. ลดความเจ็บปวดทรมาน ลดความพิการของข้อ และป้องกันภาวะแทรกซ้อน 6. ลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการรักษา
กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย